สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า L4708 SP นั่นเองนะครับผมก่อนหนึ่งก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันวันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า L4708 SP คันนี้จดทะเบียนปี 57 นะครับเป็นรถเช็คปรับสภาพให้ใหม่นะครับเก็บงานสีใบมีดด้านหน้าฝากระโปรงสีกระทะล้อสีตัวรถนะครับยกเว้นสีเครื่องยนต์นะครับปรับเปลี่ยนยางมาให้ใหม่4เส้นนะครับจากค่ายแฮมเมอร์นะครับยางใหม่4เส้นยาง Made in Thailand นะครับเก็บงานชุดฝากระโปรงเรียบร้อยนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับ973ชั่วโมงนะครับรถปี57นะครับด้านท้ายนะครับนี่เปลี่ยนโซ่ข้างให้ใหม่นะครับสลักใต้เสื้อเพลานะครับคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดินหน้าคานล่างนะครับด้านหลังเป็นงานโรตารี่ตราช้างนั่นเองนะครับสวยๆนะฮะคันนี้หลังคาก็ใหม่นะครับเช็คระบบไฟแถมท่อเลสให้ด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับต้องการหา LC708 นะครับจะไปลงงานนานี่เหมาะมากเลยใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับพร้อมใช้นะครับคันนี้สภาพพร้อมใช้กันเลยทีเดียว ยางใหม่4เส้นใช้ยาวๆสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ครับผมก็จะมีเสียงวีดๆนะครับใบมีดด้านหน้าคันล่างนะครับด้านหลังเป็นโรตารี่นะครับคันนี้เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนลอยนะครับราคาอยู่ที่ 475,000 บาทนะครับ 475,000 บาทนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร 087 522 3883 095 339 9988 นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับสวยๆปรับสภาพให้อย่างนี้นะฮะเข้ามาชมตัวจริงได้ที่ปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมอยู่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับมี3สาขานะครับ มาทดสอบขับกันได้นะครับหรือใครที่ต้องการอยากจะได้เป็นโรตารี่ใหม่ถามว่าอยากได้โรตารี่ใหม่เลยได้ไหมอ้าวจัดไปครับเอาค่ายนาซาไปเลยทีเดียว 1.8 เมตรนะครับให้เป็นโรตารี่ใหม่ไปเลยนะครับในราคา 475,000 บาทครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนนะครับคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ